สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ เดินมาหน้าโรงพยาบาลนะ เนี่ยฝั่ง ที่เป็น สะพาน หรือว่าทางลอดเนี่ยนะเรามาดูความก้าวหน้าของสะพานลอยที่ทำ ข้ามทางลอดเนี่ยตอนนี้เห็น หรือว่า เสร็จสมบูรณ์ไประดับหนึ่งก็คือสะพานมันสามารถพาดผ่านไปได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสร็จดีนะเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่ามีเฮียป๋องไปสำรวจตรงนู้น
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูนะเฮียป๋อง ดูฮะ ไปอยู่ใต้สะพานซะด้วยนะ ข่าวเขายิ่งดังๆอยู่ด้วยนะลาดกระบังอะ ดูเนี่ยเดินลอดชมบรรยากาศของสะพานเราเสร็จแล้วนะ นี่ฮะ ฝั่งโน้นก็กำลังทำ ทางขึ้นนะ เขาไปถามเฮียป๋องเขาหน่อย สวัสดีครับเฮียป๋อง
เอาสวัสดีนะเล็ก
ครับโอ้โหนี่คุณมาสำรวจดูงานการสร้างทางลอดใช่ไหมเนี่ย
ฝ่ายนี้เขาอ่อนแล้วด้วยนะ
ฮะ
ทางรอดไหนทางรอด
นี่เนี่ยรอดสิคุณนี่โน่นเห็นไหมน่ะ
รอดหรือเปล่า ไม่ใช่ไปโรงพยาบาลเราไม่ต้องรอดทางนี้ไง
อ้าว
ไปรอดทางอื่นทางนี้ไม่รอด
ไม่รอดใช่ไหม
เออ
เนี่ยมันมีตั้ง3เส้นทางนะทางลอดแล้วก็ทางธรรมดาแล้วก็ทางบนฟ้าอีก
สนุกละมึงเอ้ย
เนี่ย เมื่อกี้เดิน ลอดมาตรงนี้เมื่อกี้ยังเสียวๆอยู่เลยเนี่ยเอก
ทำไมอ่ะ
สะพานลอยเนี่ย โอ้ <laughs> เสียงมีเสียงดังอีกโอ้เขากำลังแบบ
หายใจหมดเลยผม
เขากำลังดังๆกันอยู่ฮะทางไอ้อะไรนะไอ้ลาดกระบังอะ สะพานถล่มอะ
อ๋อ นั่น อะไรอ่ะ
เอ๊ะเขาเล่นอะไรกันเนี่ย มีเสียงปุงปังปุงปังเรายิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย เดี๋ยวก็พากันวิ่งซะหรอก
วิ่งไปไหน
<laughs> จะใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วทางลอดเนี่ยวันนั้นเขาบอกว่า มันขาดเฉพาะไอ้ตัวที่วางกรอบข้างนะเนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
ไอ้ที่ไอ้ติดข้างๆอ่ะเป็นแผงๆอ่ะ
อ๋อลูกเล่น
ฮะ
เป็นอินทีเรีย
เหรอ
การตกแต่งภายในแล้ว
เนี่ยนะก็เหลืออยู่นิดเดียว เพราะว่าคราวที่แล้วมันบอกว่าของขาดผลิตไม่ทันเอามาไม่ทันก็ รอตอนนี้น่าจะใกล้จะหมดแล้ว
แล้วผมมีของในกระเป๋าผมมีอยู่นะของ
อ้าว
ขาดเยอะไหม
ก็พอสมควรนะคุณ <laughs> จะบ้าแล้ว
เนี่ยดูเขาทุบดูเขาอะไรอีก ขั้นตอนเขามันน่าจะ ไอ้นี่นะ
ดูตัว
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เขาทุบทำไม
นะ
ทุบทำไมสร้างแล้วมาทุบทำไมเนี่ย
ระยะการโค้งมันคงไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
มันคงไม่รับงงไม่รับ
เออ โค้งไม่รับว่างั้นเถอะ
ผู้รับเหมาทำโค้งไม่รับ
แล้วก็น้ำขังน้ำว่างั้นเถอะ ก็ต้องหาที่ทางระบายน้ำด้วย
เหมือนถ้าเกิดมีโอกาสไปฝั่งนู้นก็จะเห็นอยู่
โอเค นี่แหละฮะ
ได้ทดลองอะไรหลายอย่าง แต่ถือว่านานมากนะเนี่ยกี่ปีนะหลายปีนะ
นานนานนาน โอ้โห เราคิดว่าจะเสร็จตั้งแต่ปีใหม่ที่แล้วแล้ว แต่ว่าปีใหม่ที่แล้วก็คือทางข้ามทางนู้นนะสะพานลอยสะพานข้ามตรงนู้นเสร็จ
ให้ดูสะพานได้เห็นไหมอย่างใหญ่เลยแต่เสามันนิดเดียวอ่ะ
เออ เออ
จะรับได้ แต่ดูแล้วท่าทางจะสวยอยู่
ก็ อนาคตก็ถือว่า
สบาย
การจราจรนี่ถือว่าโอ้โหคล่องตัวขึ้นเยอะ
เนี่ยก็แลกมาด้วยความเจริญน่ะ
แต่ว่ามันก็แลกด้วยเรื่องของเทคโนโลยีที่มัน แบบ รวดเร็วหรืออะไรแบบทันสมัยอ่ะแต่ว่าการบาดเจ็บจากเทคโนโลยีพวกนี้มันก็จะรุนแรงขึ้น
ก็เยอะขึ้น ก็
ขับรถเร็ว
เนี่ยรถ
อุบัติเหตุแต่ละทีก็บาดเจ็บเยอะ
เนี่ยช่วงทำเนี่ยผมรถผมก็
รุนแรง
แม็กสะดุ้งไปแม็กดุ้งไป
เอ้าเหรอ นี่ฮะ
ก็แลกมาด้วยความเจริญนั่นแหละ
ฮะก็
ยังไงก็ฝาก ติดตาม ฝาก ชมช่องน้าเล็กว่าความคืบหน้าของอย่างนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
ใครอยากจะให้น้าเล็กถ่ายตรงไหนแถวนี้ก็เม้นมากันแล้วกันนะเพราะว่าเราก็อยู่วนๆอยู่แถวนี้แหละนะ
ลองดู บางทีเรา ผ่านจนเราไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแต่เรารู้หมด
แต่ว่าสิ่งที่น้าเล็ก เก็บมาถ่ายมาก็คือมันเป็นประวัติศาสตร์ไง
ความทรงจำ
เป็นความทรงจำครั้งแรกเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันมีพัฒนาการมาแบบนี้นะระยะเวลาในการทำงานหรืออะไรเงี้ยนี่คือการทำ YouTube ของสไตล์น้าเล็กนะ สำหรับคนอื่นก็จะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็แล้วแต่ว่ากันไป
นะ
ไงก็ฝากขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณเฮียป๋องมากเลยครับ